สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่รัก LINE Rangers นะครับ ก็จะมาประกาศว่าย้าย Channel แล้ว ย้ายเฉพาะเกม LINE Rangers นะครับ ใครที่ก็ยังไม่ได้ติดตามก็จะมาบอกวิธีติดตาม ก็ผิดเองแหละที่ประกาศแบบไม่เป็นทางการเท่าไหร่ ก็อยากรู้ว่าว่าตามฟังเราจริงเปล่า แต่ก็ไม่จริงไปหลายคนเลย <laughs> เศร้า โอเคครับ วิธีติดตามก็ตามคลิปนี้ก่อนก็คือ วันที่ล่าสุดครับ คลิปล่าสุดคือวันนี้ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมครับ Random Special Stage กดเข้าไปเลย โอเคครับโผล่มาหน้านี้ก็เลื่อนมาตรงคอมเมนต์เลยครับ LINE Rangers Random Special Stage วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ลองคลิกนี้ลิงก์นี้เข้าไปดูก็ได้ครับ Google อี คิว อะไรพวกเนี้ย หรือไม่ก็กดที่นี่ครับ เพิ่งมาพิมพ์ให้เนี่ย นี่แหละครับ Channel ใหม่ครับ LINE Ranger เก้าเก้าเก้า สำหรับคนเล่น LINE Rangers เลยครับ ก็คือมาติดตามกันหน่อยแล้วกันครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีอะไรใหม่ๆให้ดูบ้าง Channel ข้างๆนี้ก็มีครับ รักนี้ชั่วนิรันดร์ครับ ลองเปิดทีเดียวก็ติดเลย ก็ติดมาตรงนี้เลยครับ เพราะไม่ได้ดู ติดมาทำไมก็ไม่รู้ อีกช่องครับ Channel ของพี่ช้างของเรา ใครชอบเกมแนว shooting ก็แวะเข้าไปดูได้ครับ ตลกดีเหมือนกัน โอเค แต่ดู Channel ของเราก่อนแล้วกัน อ่ะ มาแล้วนะ เห็นตรงนี้ไหมไม่เห็นแล้วสิ ขึ้นเวลา Ranger เก้าเก้าเก้า ครับ คุมจอสูงไปหน่อย นะฮะ เราก็มีรายการเพิ่มเติมเพียบเลย ไม่เพียบเราเท่าเดิมแหละ ช่วง random ครับ ของวันที่ ยี่สิบสี่ ครับ จะย้ายมา channel นี้แล้ว แล้วก็มีเพิ่มครับ อันนี้รายวันอีกอันคือ วี เอส Battle Mode ครับ สู้กับรายวันครับ แล้วก็ LINE Ranger Basic ครับ สอนเล่นตั้งแต่ต้นเลยครับ วนใหม่กันอีกรอบครับ ใครยังไม่เข้าใจส่วนไหนลองทบทวนบทเรียนได้ สมบัติเก็บครบได้อะไรครับ นี่ก็ซ้ำกันอีกรอบหนึ่ง เอาให้จำให้ได้ครับ นี่ครับ ตัวมี skill ล่าสุดครับ ก็ทำมาแล้ว มีครบก็เอามาลงเลย <laughs> เห็นหน้าก็ตลกแล้วครับ เจอ skill นี้ยิ่งตลก อ่ะสอนจัดทีมอ่ะ เดี๋ยวหลังคลิปนี้ลงก็มีจัดทีมอีกเวอร์ชันสองครับ ลุยด่านให้ดูด้วย โอเคครับ กดหน้าวิดีโอดู นี่ฮะ รายชื่อ รายการใหม่ๆ โอเคนะ ทำอะไรใหม่ๆได้นั่นเลย Playlist ยังไม่ได้ทำนะครับ เนี่ยที่แนะนำคือ Playlist ในส่วนนี้อย่างแต่อันนี้ยังไม่มีเลย กดไปดูบ้างก็ได้นะ Channel หลักเราก็มี Playlist เหมือนกัน อ่ะสักกดให้ดูไม่ได้ อันตราย อย่าลืมมาติดตามกันนะ สวัสดีครับ เออกดอันไหนดี วิดีโอเพียบ จัดไว้ให้แล้ว ดูกันหน่อยสิ ตามมากันด้วยนะ